แบงก์ชาติภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นดีดลูกคิดเรียบร้อยศึกปะทะไทยกัมพูชาทำ4จังหวัดชายแดนอีสานเนี่ยนะครับเสียหายกันเดือนละ500ล้านบาทการค้า3จังหวัดในภาคตะวันออกเสียหายเดือนละกว่าหมื่นล้านบาทครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยเมืองไทยประกันชีวิต แบงก์ชาติภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นดีดลูกคิดเรียบร้อยศึกปะทะไทยกัมพูชาทำ4จังหวัดชายแดนอีสานเนี่ยนะครับเสียหายกันเดือนละ500ล้านบาทการค้า3จังหวัดในภาคตะวันออกเสียหายเดือนละกว่าหมื่นล้านบาทครับ ท่านผู้ชมครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็มีสาขาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับคือคุณมนัสชัยจึงตระกูลเนี่ยก็ออกมาดีดลูกคิดเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบความเสียหายทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งตามแนวชายแดนระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยซึ่งก็เป็นทั้งฝั่งภาคอีสานใต้และก็ภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาฟังแล้วก็ชัดเลยครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งไทยแล้วก็ทางกัมพูชาแต่เอาแค่เฉพาะทางเราเนี่ยนะฮะผลกระทบแบ่งออกได้หลายด้านด้วยกันเอาเฉพาะที่เห็นได้ชัดคือแนวชายแดนเนี่ยมันจะมีการค้าที่เรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะ การค้าผ่านแดนก็คือผ่านด่าน กับการค้าแนวชายแดน ก็คือไม่ผ่านด่าน ถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็อะไรฮะภาคการท่องเที่ยวมันจะมีอยู่3ส่วนนะฮะปรากฏว่าพอตัวเลขที่ออกมาเขามองอย่างนี้ครับว่าการที่ประเทศไทยใช้มาตรการเปิดแล้วก็ปิดเพื่อตอบโต้เกี่ยวกับสิ่งที่กัมพูชาทำเนี่ยนะฮะ โดยทำให้ชายแดนของไทยกับกัมพูชาในช่วงทั้งสัปดาห์คือเริ่มกันมาตั้งแต่ก่อน24จนกระทั่ง24 5วันก็รบกันแบบเต็มที่กันเนี่ยนะฮะเกิดแนวปะทะกันอย่างรุนแรงอย่างมากๆนี่นะครับปรากฏว่าการค้าผ่านชายแดนนะหยุดเป็นศูนย์เลย เพราะการค้าผ่านชายแดนหยุดเป็นศูนย์ก็เลยทำให้มูลค่าการค้าชายแดนกับกัมพูชาจากเดิมที่มีมูลค่าเฉลี่ยเดือนละ 10,000 ล้านนะเดิมนะฮะเฉลี่ยตอนคึกคักนะตอนไม่มีเรื่องกันเนี่ย ปรากฏว่าในจำนวนนี้ มีถึง 95% เป็นมูลค่าการค้าด่านภาคตะวันออกใน3จังหวัดก็คือสระแก้วจันทบุรีแล้วก็ตราด ในขณะที่4จังหวัดการค้าชายแดนก็มีอยู่4จังหวัดคืออุบลสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็บุรีรัมย์ รวมมูลค่าเสียหายตรงนี้ เดือนละ500ล้านบาท ก็ 5% ของทั้งหมดเดือนละ500ล้านบาทนะจากเดิมที่เคยคึกคักกันถึงเดือนละ 10,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดว่ากระทบต่อไปคืออะไรคือภาคบริการ คือตามแนวชายแดนเขาจะได้รายได้จากทั้งกัมพูชาแล้วก็คนไทยด้วยกันเนี่ยนะฮะก็คือรายได้ของการพักรักษาตัวดูแลสุขภาพตามสถานพยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าอันเนี้ยก็มีผู้เข้าใช้บริการนะฮะหดหายไปเป็นจำนวนมากปกติก่อนหน้านี้เนี่ยครับเดือนละหมื่นกว่าคนนะฮะนั้นรายได้จากเรื่องสถาบันของสถานพยาบาลอะไรก็แล้วแต่นี่ก็หายไปด้วยนะครับภาคการเกษตรก็ได้รับผลกระทบเข้าไปด้วยครับเนื่องจากว่าอะไรทราบนะฮะ ตอนนี้เราจะเห็นการเก็บกู้ระเบิด แล้วเก็บกู้ระเบิดส่วนใหญ่อยู่ในที่ไหนรู้ไหมฮะทุ่งนาปลูกข้าวสวนเกษตรผลไม้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเก็บ พวกพืชผักผลไม้ผลผลิตออกมาได้เพราะก็ยังเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของระเบิดที่ตกค้างแล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นถึงขั้นชีวิตแล้วก็ไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลไม้ได้นะครับนี่เป็นมุมมองของแบงก์ชาติที่จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับดังนั้นตรงนี้เองนี่นะครับก็เลยทำให้มีการประเมินออกมาว่าความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นถ้าโดยสรุปเนี่ยนะเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าการค้าชายแดนอีสานใต้4จังหวัดเนี่ยเดือนละ500ล้านบาทหายนะครับการค้าชายแดน3จังหวัดภาคตะวันออกรวมกันเดือนละกว่าหมื่นล้านหายนะครับก็ต้องดูครับว่าที่สุดแล้วความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดจากนี้ไปเนี่ยจะกลับคืนได้เร็วแค่ไหนอันนี้เป็นอย่างแรกที่ต้องมองดูนะครับคือว่ามันจะไม่มีการแบบส่งทั้งสัญญาณและความเป็นจริงในแง่ที่บอกว่ามีการใช้กองกำลังเข้ามาประชิดปะทะกันอีกหรือเปล่านะฮะสองก็คืออะไรครับ เคลียร์พวกประเภทสิ่งตกค้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งระเบิดไม่ว่าจะเป็นทั้งอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนแล้วก็จากศูนย์กลางของเส้นชายแดนห่างออกไปแต่ละฝั่งเอาแค่เฉพาะของไทยก่อนก็ได้ว่าเคลียร์พวกนี้ออกจากพื้นที่ในการทำมาหากินได้หรือไม่ถ้ายังเคลียร์ออกไม่ได้ ท่านผู้ชมเห็นภาพนะใครจะเข้าไปปลูกข้าวใครจะเข้าไปเก็บข้าวใครจะเข้าไปเก็บผลไม้ใครจะเข้าไปเก็บใครจะเข้าไปปลูกใหม่มันก็ไม่มีหรอกครับเพราะว่าถ้ายังเสี่ยงกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ยังตกค้างกันอยู่ในพื้นที่เห็นไหมฮะและสามก็คืออะไรครับ ด่านเปิดได้เร็วช้าแค่ไหนเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะมันจะส่งผลต่อการค้าชายแดนการค้าผ่านแดน แล้วก็มาถึงเรื่องของการใช้บริการทางด้านของสถาบันที่เรียกกันว่าสถาบันพยาบาลอาจจะเป็นโรงพยาบาลคลินิกอะไรก็แล้วแต่ตามแนวชายแดนรายได้ส่วนนี้ก็จะกลับมานะครับตรงนี้ก็เลยทำให้เป็นการประเมินความเสียหายหลายฝ่ายหลายหน่วยด้วยกันเอาแค่เฉพาะของทางแบงก์ชาตินี่คือเฉพาะแค่ทางภาคอีสานกับทั่วตะวันออกที่มีพื้นที่ชายแดนทางทะเลติดกับทางกัมพูชานะครับเราก็ได้จะหวังว่าปัญหาทั้งหมดนั้นควรจะจบสิ้นโดยเร็วนะฮะเพื่อที่จะฟื้นเศรษฐกิจของพี่น้องคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนนั้นกลับขึ้นมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับไม่งั้นแล้วจะเหนื่อยครับอย่างที่บอกไปครับว่าเศรษฐกิจปีนี้จะเกิน2หรือจะต่ำ 2% เนี่ยท่านผู้ชมลองส่งเข้ามาดูนะครับเพื่อจะได้เห็นไอเดียนะครับตรงนั้นว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะ